เห็น DJ PYLOTS มาเล่นให้เราฟังแล้วผมรู้สึกเฮ้ยมันเท่อะผมอยากจะไป scratch โชว์บ้างอะไรอย่างเงี้ย
หลักๆอ่าผมจะพูดคร่าวๆนะคร่าวๆโดยโดยรวมทั้งหมดของการที่จะเป็นดีเจได้ก็คือ
Music Arms.
สวัสดีครับผมจี๊ดนะครับแล้ววันนี้ผมอยู่กับ
DJ PYLOTS ครับ
วันนี้นะครับที่ผมจะมาพูดคุยกับ DJ PYLOTS นะครับก็คือถ้าวันนี้นะครับเราจะเป็น DJ เบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้างเพราะว่าผมเนี่ยรีวิวสินค้าเครื่อง DJ มาก็เยอะเห็น DJ PYLOTS มาเล่นให้เราฟังแล้วผมรู้สึกเฮ้ยมันเท่อะผมอยากจะไป
อืม
scratch โชว์บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้างเอาละเดี๋ยวผมลองไปให้
ได้ครับ
DJ PYLOTS นะครับอธิบายให้เพื่อนๆฟังแล้วก็ตัวผมฟังด้วยนะว่าจะเป็นเนี่ยมันต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างครับผม
โอเค ได้ครับหลักๆอ่าผมจะพูดคร่าวๆนะคร่าวๆโดยโดยรวมทั้งหมดของการที่จะเป็นดีเจได้ก็คือน่าจะมีประมาณห้าข้อนะครับหนึ่ง คือการแบ่งแยกท่อนเพลง
อืม
คือเพลงแต่ละเพลงเนี่ยมันจะมี intro verse หนึ่ง verse สอง verse สามหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับแล้วแต่เพลงมันไม่เหมือนกันเราก็ต้องมาแบ่งแยกเพลงให้เป็นก่อนว่าอันนี้เรียกว่าท่อนอะไรอันนี้เรียกท่อนว่าอะไรอันนี้
อืม
hook ใช่ไหมหรือว่า pre-hook ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเราต้อง
อืม
แยกพวกนี้ให้ออกก่อน
ก็อย่างที่ DJ PYLOTS พูดตะกี้ในข้อหนึ่งคือเราเป็นมือใหม่เราต้องเข้าใจท่อนเพลงเพราะว่าเพลงแต่ละเพลงบนโลกมันก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช
ถูกต้องไหมเราต้องรู้ว่าเฮ้ยท่อนนี้ดนตรีอย่างเดียว
่
intro นะ
อือฮึ
intro มันจะไปบางเพลงก็ intro เข้า hook เลยหรือบางเพลง
ใช่
intro ปุ๊บแล้วเข้าท่อนร้องเราเนี่ยต้องเริ่มเข้าใจตรงนี้ก่อน
ใช่ครับ
อ่าในข้อหนึ่งใช่ไหมครับ
พื้นฐานเบื้องต้นเลยใช่ใช่ครับข้อที่สองก็คือการนับห้องครับผมการนับห้องนับจังหวะเนี่ย
โอเคครับผม อืมอืม
ก็คือว่าเราไม่ใช่ว่าเราจะนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะไรเงี้ยมันมันจะมันจะไม่ใช่แบบนั้น
อ่าไม่ใช่สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สิบ
ไม่ใช่
เพลงเนี่ยมันจะมี บี พี เอ็ม ของมันอยู่คือ tempo ของเพลงเราก็จะมาดูว่าเอ้ย
อืม
tempo เนี้ยอ่าสมมติเพลงนี้ บี พี เอ็ม อยู่ที่แปดสิบเราก็จะต้องนับตามจังหวะของ
อืม
ตัวตกของเพลงครับแบบว่า
อืมอืมอืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สอง สาม สี่สาม
อืม
สอง สาม สี่อะไรเงี้ยครับผมเราต้องเริ่มนับจากตรงนี้ก่อนอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าบางเพลงเนี่ยมันจะมีการเข้าห้องที่แบบว่าไม่เหมือนกัน
อืม อืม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 
ยิ่งถ้าเป็นพวกเพลงที่แบบเพลงที่ไม่ได้ทำเป็นรีมิกมาเป็นเพลงที่แบบว่า original สดๆจากศิลปินเนี่ยครับ
อืม
ก็คือส่วนใหญ่บางทีก็มีก็มีแบบเข้าสองสองห้อง
อืม
บ้างเข้ายกก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่แต่เป็นในแนวฮิปฮอปนะจะเป็น
อืม
original แต่ว่าถ้าเป็นแบบพวกเพลงที่ทำมาแล้วรีมิกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพวก อี ดี เอ็ม ที่เขาทำเป็น track ของศิลปินนั้นๆมาอะไรก็ต้องใช้การนับห้องอยู่ดีครับผมซึ่งเราต้องนับให้ให้เป็นก่อนเพราะว่าการที่เราจะต่อเพลง
อืม
จากฝั่งเนี้ยเข้าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเราก็ต้องทำให้ beat อ่ะมันเท่ากันเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องมาดูจังหวะห้องถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเรามองว่าเราอยากเข้าท่อนเนี้ย แต่ว่าไอ้ท่อนเนี้ยมันไม่ใช่จังหวะลงไม่ใช่จังหวะตกหรือว่าแบบอะไรเงี้ยบางทีมันก็เพลงก็จะครอบกันนะครับเพลงมันก็จะใช่มันก็จะ
อ่าอ่าเข้าใจได้อันนี้ผมพอเข้าใจได้
อ่าไม่ไม่ไม่เท่ากันอยู่ดี
เหมือนเปิดเพลงแล้วมันแบบไม่พร้อมกันอ่ะมันฟังแล้วเอ้ยไม่ใช่อะไรเงี้ย
ใช่พี่ใช่มันตีกันอะไรเงี้ยครับผมใช่
อ่าโอเคครับ
โอเค
ก็เปรียบเทียบได้ง่ายคือให้เรารู้จักจังหวะช้าจังหวะเร็วของเพลงก่อนอันดับแรกคือเรื่องพวกนี้เมื่อเราไปอยู่ในเครื่องที่เป็น deck หนึ่งกับ deck สองอ่ะมันมันจะเห็นได้เลยในในกราฟถูกต้องไหมครับว่ามันวิ่งปึ๊กแล้วมันตรงกันเรื่องนี้คนเริ่มต้นก็ต้องเข้าใจด้วย
แต่ว่าผมขอเสริมข้อสองนิดนึงคือว่าคือสำหรับการเริ่มต้นนะของผมอะผมมองว่าในเทคโนโลยีทุกวันเนี้ย
อืมอืมอืม
มันถูกทำออกมาให้มันสะดวกสบายในการแบบว่าอ่าดูว่าเพลงมันตรงกันไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยด้วยความที่มันมีกราฟให้เราเห็นทั้งสอง
อ๋อ อ่าเข้าใจละ อืม
deck เนี้ยว่ามันถ้าเกิดว่าเราปล่อยตรงกราฟตรง deck ตรงห้องอ่าโอเคมันก็อาจจะตรงแล้วแค่ปัดบางทีไม่ต้องใช้หูฟังแต่ว่าผมอะแนะนำว่าเริ่มจากการแบบไม่ดูกราฟก็คือใช่
อื ม อ๋ออาศัยการฟังเพียวๆโอเค
ใช่อาศัยการฟังคือแบบว่าอย่างอย่างตอนที่ผมเริ่มเป็นดีเจที่มีรุ่นพี่ผมสอนก็คือก็ต้องก็ต้องเริ่มจากตรงนั้นยากๆก่อนอะไรอย่างงี้ครับผมใช่
อืม
มันก็จะทำให้ทักษะด้านอื่นเราอะง่ายขึ้นเยอะเลยอะไรอย่างงี้ครับผมใช่ใช่ครับ
อื ม สำหรับใครที่ฟังเพลงบ่อยๆก็น่าจะเข้าใจใช่ไหมครับผมเอาล่ะแล้วไปข้อสามกันบ้างล่ะครับ
ใช่ใช่ใช่ โอเคข้อสามนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องการฟังเพลงการนำเสนอเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื ม
ก็ผมแนะนำว่าดีเจไปฟังเพลงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าอ่าอ่า
หาเพลงฟังหาตัวเองว่าเราชอบแนวอะไรเราถนัดแนวอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าการเริ่มต้นเราก็อาจจะไม่ได้มีทางเลือกให้เรามากนักว่าเราอยากจะเป็นเป็นดีเจสายไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม
ทุกคนผมเชื่อว่าการที่จะเจอ way ของตัวเองว่า คนนี้ถนัด อี ดี เอ็ม ถนัด hardstyle หรือว่าฮิปฮอปอะไรเงี้ยครับผมก็ก็จะได้ต้องเริ่มพื้นฐานมาแบบเปิดแบบนู้นมาแล้วนี้มาแล้วอะไรกันทั้งนั้นอะไรเงี้ยผมก็
อืม อืม
พวกที่ฟังเพลงเยอะฟังเพลงลึกฟังเพลงอะไรอย่างงี้ก็จะมีความได้เปรียบคือรู้เพลงเยอะการที่ดีเจมันนำเสนอเพลงอ่ะผมว่ามันก็คืออาวุธหลักของดีเจเหมือนกันนะที่แบบว่าเอ้ยคนนี้นำเสนอเพลงแบบนี้เอ้ย
อ่า
taste ดีหรือว่าคนนี้นำเสนอ เพลงแบบนั้นเอ้ยเพลงอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็บ่งบอกถึงคำว่าดีกับไม่ดีของดีเจคนนั้นได้เลย
ก็คือเขาเรียกว่าไปศึกษาเพลงไปฟังเพลงมาเยอะๆผมว่าอีกข้อดีมันน่าจะเป็นเรื่องนี้ไหมครับคือเมื่อเราฟังเพลงเยอะมันจะได้ยิน
ใช่ศึกษาเพลง
beat บางสิ่งบางอย่างออกไป
อือหือ
อ่ามันจะมีบางสิ่งนะเฮ้ยเอฟเฟกต์นี้นะจังหวะแบบนี้เฮ้ยอยู่ดีๆจังหวะเดี๋ยวช้าแล้วมันมาต่อกันประสานกันได้ไงมันก็น่าจะมีเรื่องแบบนี้ด้วยไหมครับ
ใช่ครับผมมีมีครับถามว่าผมอะใจผมอะคือผมอะรักฮิปฮอปผมชอบฮิปฮอป
อืม
ใจผมก็แน่นอนผมไปฮิปฮอปอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าการที่เราจะเริ่มเป็นดีเจเริ่มแรกอะไรเงี้ยครับก็คือเราอะควรจะไปเล่นทุกๆแนวก่อน
อื ม
เพราะว่าอาจารย์ผมที่เขาสอนผมอ่ะเขาก็สอนจาก อี ดี เอ็ม บ้าง House บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือสอนให้เราเปิดเป็นทุกแนวเราจะได้เปิดเพลงกว้างครับผม
อืม
Open Format คือเปิดได้ mix ผสมกันได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมได้ฝึกหลายๆแบบหลายๆแนวเพลงมันก็ทำให้พื้นฐานเราแน่นขึ้นใช่
อ่าเข้าใจได้เลยครับ
แน่นขึ้นใช่ใช่
เขาเรียกว่าก็คือคนเป็นดีเจมันต้องแบบหาตัวเองให้มันเจอเพื่ออย่างที่บอกคือเครื่องดีเจเนาะมันก็เฉพาะกลุ่มอะและการที่เราหาตัวเองให้มันเจอแล้วเราไปในด้านนั้นอะมันก็เป็นสิ่งดี
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าเราจะไปแค่เรื่องนี้
ใช่
และอันอื่นไม่รู้มันก็ไม่ได้มันต้องไปคู่กันแต่เราก็ต้องหาตัวเองให้มันเจอแล้วก็หมั่นฝึกฝนแล้วกันว่าเราจะไปสายนี้ฟังเพลงแบบนี้เอานี้มารวมกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเคครับผมแล้วเป็นข้อสี่ล่ะครับมันคือเรื่องของอะไร
ข้อสี่นี้ก็คือหลักการเปิดที่ถูกต้องคือแต่ละเพลงอาจจะมี บี พี เอ็ม ของมันอยู่ก็คือเราจะต้องเปิดเพลงที่ บี พี เอ็ม ใกล้เคียงกันบวกลบ beat แต่ละข้างกันไม่เกินห้าครับ
เดี๋ยวผมขอเสริมก่อนคำว่า บี พี เอ็ม หมายถึงความเร็วของจังหวะแล้วกัน
ใช่ความเร็วของจังหวะความช้าของจังหวะอะไรเงี้ยอย่างเพลงนี้แปดสิบเพลงนี้เก้าสิบเพลงนั้นหนึ่งร้อย
อ่าง่ายๆ อ่า
ร้อยยี่ ร้อยสิบ ร้อยสามสิบ
อืม
หกสิบห้า เจ็ดสิบ
อืมอืม
อะไรเงี้ยครับมันก็จะมีหลากหลายเลยการที่เราต่อเพลงเข้าไปได้อะถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่จังหวะที่มันเดียวกันอ่ะมันตีกันแน่นอนใช่
อืม อ๋ออ่าอ่าอันนี้ผมพอ
ใช่ครับใช่
อันนี้ผมพอ get เลยเข้าใจได้เลย
เหมือนเหมือนเหมือนอ่ะถ้าผมยกตัวอย่างอย่างเช่นตรงนี้จังหวะเร็วติ๊ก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 เออเพลงเนี้ยเพลงแบบก็สนุกเหมือนกันแหละแต่ว่าอ่าบี
อืม มันมีความเหลื่อม
พี เอ็ม ไม่ ไม่ใกล้กันมันก็เป็นติ๊ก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 อะไรเงี้ยมันก็จะตีตีกันไปเลยอะไรเงี้ยผมใช่
อืม อ่า อ่าเข้าใจได้ อ่าเข้าใจได้เลย
เราเลยต้องเช็คทั้งสองข้างคือการที่เราจะต่อเพลงเข้าไปเปลี่ยนเพลงนี้ปุ๊บ
อ่า
บี พี เอ็ม ก็ต้องเท่ากันอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ปล่อยไปอาจจะไม่ตรงก็คือเหมือนย้อนกลับไปตอนที่ผมบอกว่าเราต้องนับจังหวะให้เป็นถ้าเกิดว่าเราปล่อยไม่ตรงห้องเงี้ยครับอ่ะเรารอห้องต่อไปได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยไม่ตรงอ่ะแต่เราจะให้เข้าให้ให้ให้เข้าให้มันตรงอ่ะ
อืม ฝืนมันฝืนมันหน่อย
มันมันก็มันก็ไม่ได้คือให้
<laughs> มันก็ไม่ได้จริงเลยอ่า
ใช่คือยุคสมัยนี้มันมันง่ายขึ้นใช่ดีเจทำเครื่องออกมาให้ง่ายขึ้นก็คืออ่ะสมมติเราปล่อยไม่ตรงเหลื่อมสักเสี้ยววิอะไรเงี้ยอ่ะเราก็ปรับได้ใช้หูฟังฟังแล้วก็เราก็หมุนจ็อกบวกลบกันให้เพลงมันเท่ากันได้อะไรเงี้ยก่อนที่จะนำเสนอออกไปที่ลำโพงให้คนอื่นเขาได้ยินอะไรเงี้ยครับผมใช่
อ่า อ่า โอเค อืม โอเคครับก็อย่างที่ DJ PYLOTS พูดเลยนะก็คือก็ในปัจจุบันเนี้ยเครื่องเล่น ดี เจ สมัยนี้ก็ได้พัฒนามาให้มันแบบมีฟังก์ชันที่มันสามารถปรับนู่นนี่นั่นให้เข้ากันได้มากขึ้นและแน่นอนครับสิ่งที่ผมจะไม่พูดก็ไม่ได้ถ้าคุณเป็น ดี เจ มือใหม่นะครับต้องรู้จักกับเครื่องนี้เลยครับ
ใช่
Pioneer DDJ ddjflx4 ตัวนี้นะครับที่มีฟีเจอร์นะครับในการรองรับที่เรียกว่า
ใช่ครับ
Smart Fader นะครับเป็นตัวนะครับคอยปรับ fader นะครับของจังหวะนะให้มันมีความ smooth และเข้ากันมากขึ้นก็ถ้าใครนะครับเป็นมือใหม่ที่แบบเฮ้ยเฮ้ยสิ่งที่ DJ PYLOTS นะพูดได้จะดูยากไปไหมมันจะไม่ยากเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมลองใช้ FLX โฟร์ ตัวนี้นั่นเองนะครับผมแวะขายของนิดหน่อยแล้วมาถึงข้อสุดท้ายนะครับก็คือข้อ
ใช่
C ข้อ C
ข้อสี่ เรียบร้อย
เรามาถึงข้อสุดท้ายนะครับในข้อที่ห้าครับผม
โอเคข้อที่ห้านะครับจะเป็นเรื่องการคัด sound
อืม
คัด sound ของเพลงในที่นี้คือหน้า mix เราหน้าอี
อืม
คิว เราเบื้องต้นก็จะที่ดีเจเขารู้กันอยู่แล้วแหละก็จะมีการอ่าต่ำกลางแหลมใช่
อืม
low mid high นะครับก็ต้องแยกให้ออกว่าอะไรคือเสียงกลาง
อืม
อะไรคือเสียงต่ำ low อะไรอย่างงี้ครับผมบางเพลงก็เบสเยอะเราก็ต้องทำให้มัน
อืม
balance กันในการที่เราจะต่อเพลง
อืม
เพลงเนี่ยสองเพลงเนี่ยการที่เราจะต่อให้มัน smooth นะครับคือถ้าเราเอาเบสกับเบสอะชนกันอะคิดดูว่ามันจะน่ารำคาญขนาดไหนถ้า
<chuckles>
ถ้าเพลงมันถูกเปิดพร้อมกันอะ
อ่ะ
ใช่แล้วแล้วยิ่งอยู่ยิ่ง ดีเจอะเขาเปิดเพลงที่จังหวะสนุกอยู่แล้วใช่ไหม
อ่ะ
มันก็จะมีทั้ง
เบสมาหนักอยู่แล้ว
เบสมาหนักแน่นอนใช่การที่เราจะเปิดขึ้นคู่กันแบบเนี้ยมันไม่มันมันจะทำให้มันน่ารำคาญแล้วก็ฟังแบบ
อ่า
sound แบบโอ้ยแม่ง
รู้สึกอึดอัด
ปวดหูแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแยกแยกแยกอะไรไม่ออกใช่ใช่ใช่เราก็ต้องอ่ะ
อืมกระแทกไปหมดเลย อ่าเข้าใจ
cut low ลงอ่ะถ้าเราจะเอาเพลง deck สองไปต่อ deck หนึ่งก็คือเราก็ต้อง
อ
cut low cut high แต่ว่าอย่างบางเพลงไม่เหมือนกันนะ
ืม อืม
บางเพลง intro มาเสียงกลางก็มีมีแค่เสียงกลางไม่มีเบสเราก็ไม่จำเป็นต้องปรับเบสก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่แล้วก็อ่าอย่างบางเพลงมาเสียงร้องเลยเราก็เล่นเสียงร้องกับอีกฝั่งหนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพิ่มเบสนิดหน่อยหรือว่าลดแหลมนิดคือเอาง่ายๆก็คือว่าเอาให้มันละมุนที่สุดให้เราฟัง
อ่า อืม อืม
sound แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้แม่ง smooth แม่ง clear สบายหูต่อเพลงลื่นต่อเพลงไหล
อืม
แบบอะไรเงี้ยทำให้มันแบบว่านี่ก็คือจุดเด่นของดีเจเหมือนกันในการคัด
โอเค
sound ใช่บางคนก็แบบว่าเปิดแบบดังไว้ก่อนอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าใช่
<chuckles> อ๋อดังอย่างเดียวอะไรมาเต็มดังดังดัง
รู้สึกว่าเอ้ยแม่งดังแม่งสนุกอะไรเงี้ยก็จะปากปากมันก็จะไม่ค่อยสวยงาม
อ่า อ่าโอเค
ในในเรื่องการ present เพลง
โอเคครับ
อะไรเงี้ย
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเป็นดีเจเบื้องต้น ดีเจ PYLOTS ก็บอกไปแล้วนะครับห้าข้อสำหรับใครนะที่แบบเฮ้ยยังฟังตรงไหนไม่เข้าใจยังนู่นนี่นั่นให้งงๆลองย้อนนะครับกด
ใช่
pause ตรงนี้แล้วลองย้อนกลับไปฟังก็ได้นะครับผม
ใช่ การที่เราจะเป็นดีเจเนี่ยคนส่วนใหญ่บางคนอ่ะคิดว่าแบบเอ้ยดีเจไม่ได้ทำอะไรเยอะมากก็แค่แบบว่า
อืมหมุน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 เดี๋ยวก็ได้
หมุนหมุนอะไรก็ไม่รู้แบบเยอะแยะอะไรเงี้ยครับหรือว่าแบบว่าเอาเอาก็แค่เอาเพลงขึ้นแล้วก็เอาลงพูดคำคมอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
<laughs> อ่ะ อ่า
แต่ว่าอยากให้ทุกคนอ่ะมาลองสัมผัสดีเจดูว่าว่ามันมีความยากยังไง
อืม อืม
ความง่ายยังไงกว่าจะมาเป็นดีเจได้อะไรเงี้ยครับผมแต่สำหรับผมผมคิดว่าห้าข้อที่ผมพูดไปอ่ะมันก็เป็นแค่
อืม เบื้องต้น
เบื้องต้น
อ่า
ครับผมแต่ผมมาเชื่อนะว่าทุกคนอ่ะการที่เราตั้งใจอยากจะทำอะไรอ่ะมันทำได้แน่นอนขอแค่เราพยายามให้มันมากพออะไรอย่างเงี้ยครับผมตอนที่ผม
อืม
เริ่มเป็นผมก็โดนแบบ รุ่นพี่อาจารย์ผมนี่แหละก็ด่าแบบโอ้โห
อืม <chuckles>
ใช่กว่าใช่เราต้อง
เราก็ต้อง active ตัวเองขึ้นมา
active ตัวเองอย่าไปท้อครับผมใช่ทุกอย่างมีความยากง่ายของมันใช่
อ่า อ่า มีระยะเวลาในการฝึกฝนของมัน
ใช่มีระยะเวลาในการฝึกฝนเราก็แค่เราอย่ายอมแพ้ไม่ว่าจะกับอะไรก็แล้วแต่นะครับผม
อืม
ในการที่เราเผชิญอยู่หรือว่าเราอยากจะเป็นแบบนั้นเราอยากจะฝันแบบนี้อะไรเงี้ยครับผมก็ทำได้หมดทุกคนแค่ตั้งใจพอ
แล้วจบซะสวยเลยตอนนี้จบซะสวยเลย <laughs> ผมเขินแล้วผมสวยมาก
ใช่ ใช่
นะครับก็ลองเอาคำพูดหรือคำแนะนำของ ดี เจ PYLOTS ไปปรับใช้กันได้
ครับผม
นะครับก็อย่าท้อในสิ่งที่เราทำ
ใช่
พัฒนามันต่อไปก่อนเราจะจากกันไปฝากผลงานนิดนึงติดตามได้ที่ไหนไปฟังสดได้ที่ไหนบ้างอยากแบบไป
ใช่พัฒ
hang out ด้วยแบบแบบชนนิดหน่อยอ่าลองฝากผลงานนิดนึงครับ
โอเคครับผมก็ฝากผลงานผมนะครับผมในโซเชียลทุกแพลตฟอร์มนะครับก็จะมีถ้าเป็น
อืม
track เพลงอ่าอยากฟังเพลงแบบเข้าไปฟังที่ผมทำ track ไว้ก็ในใน
อ่า
Mixcloud ครับผม ดีเจ
เป็น
PYLOTS
อันนี้คือเป็นฟรีเลยไหมสามารถฟังได้เลย
ใช่ใช่ใช่ฟังได้เลยครับผมใช่ใช่ใช่ก็ไปติดตามผลงานผมได้ในนั้นไปลองฟังได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมได้แล้วก็ถ้าใครอยากมาดูผมเล่นผมอาจจะเล่นส่วนใหญ่เล่นที่พัทยา
ว้าวน่าสนใจ อืม พัทยา
ใช่ Walking Street ครับ
โอเคครับผม
ใช่ก็หลายร้านเลยอะไรเงี้ยครับผมก็ถ้าแบบหากันไม่เจอหรือว่าอยากมาหากันจริงก็ ดี เอ็ม มาได้ครับใช่
ดี เอ็ม ได้เลย
ดี เอ็ม โซเชียลมาได้ ไอ จี Facebook ครับผมไลน์
อ่าตอบหมดไม่ใช่เป็นผู้หญิงเดียว
ใช่ไม่ไม่ไม่ตอบหมดตอบหมดใช่ครับตอบหมด
ตอบหมดตอบหมดโอเคตอบ ได้สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับเป็นมือใหม่อยากจะไปลองปรับใช้ไม่รู้จะหาซื้อเครื่อง ดี เจ ที่ไหนนะครับก็แน่นอนนะครับไปพบกับ Pioneer ดี เจ ddjflx4 นะครับได้ที่ Music Arm ทุกสาขาเลยนะครับและก็ตอนนี้ Music Arm ของเราเปิดจังหวัดเดียวกับ ดี เจ PYLOTS ด้วยนะก็คือ
ใช่
Music Arm ชลบุรีนั่นเองนะครับอยู่หลังเซ็นทรัลชลบุรีเลี้ยวซ้ายเข้าซอยลุงสองนะครับเลี้ยวขวาอยู่ด้านซ้ายมือก็เจอกับร้านของ Music Arm แล้วนั่นเองนะครับผมสุดท้ายนี้ครับก็อยากให้คุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆหรือ trick ดี เจ ต่างๆจาก ดี เจ PYLOTS นะครับได้ที่ช่อง Music Arm ของเราเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ เจอกัน
พี่
Music Arms.